เทศกาลไหว้บะจ่าง หรือวันไหว้บะจ่าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันไหน วันไหว้บะจ่างของทุกปีจะตรงกับวันที่ ห้า เดือน ห้า ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันไหว้บะจ่าง ตรงกับวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเทศกาลไหว้บะจ่างยังมีประเพณีการบูชาเทพเจ้ามังกร และประเพณีแข่งเรือมังกร Dragon Boat Festival และได้ขึ้นทะเบียนเทศกาลไหว้บะจ่าง เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกอีกด้วย บะจ่างเป็นการนำข้าวเหนียวมาห่อใส่ใบไผ่และมีไส้ที่แตกต่างกันออกไป ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเก็บถนอมอาหารไว้กินให้ได้นาน การตั้งโต๊ะไหว้บะจ่าง จะนำไปไหว้บรรพบุรุษ ไหว้เจ้าที่ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยนิยมไหว้บะจ่างเป็นเลขคู่ เช่น สอง ลูก สี่ ลูก หก ลูก หรือ แปด ลูกเป็นต้น และเทศกาลไหว้บะจ่าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ